แรมบ๊องเอ้ยมาถึงก็ ต่อยหมัดแรกเลยนะครับ แรมบ๊องต่อยหมัดแรกเมืองลาวหลงเลยครับ โอ้ยยังไม่ทันไรเลยครับเพิ่งจะวินาทีแรกของยกแรก แม่แรมบ๊องลั่นหมัดซ้ายเข้าไป เมืองลาวถึงก็หล่นให้นับ8เลย นะครับ ไม่แตกนี่ครับ แรมบ๊อง ส.เถรพัฒน์กับเมืองลาว เกียรติธงยศแม่คู่นี้กำลังจะบอกเลยว่าคู่นี้ ไม่น่าจะครบยกนะใครโดนใครปรากฏว่ารอดไปก่อนเลย ตั้งหลักได้เลยครับนะ เมืองลาวนี่ก็จริงๆครับมวยดีเดือดเหมือนกัน แรมบ๊องนี่ก็ประเภทแม่สมชื่ออยู่แล้ว แรมบ๊อง ส.เถรพัฒน์ เอามาตั้งหลักกันครับได้นับแล้วก็นั่นหมัดแรกหมัดเดียวแม่ถ้าไม่ลุกนี่ถือว่าเป็นสถิติใหม่เลยมั้งครับเนี่ย มาถึงเก่งกับต่อยเลย แต่นี่ลุกขึ้นมาได้ครับมา เมืองลาวนี่ก็มวยแข็งแกร่งเหมือนกันไม่ใช่มวยธรรมดาอ้าวใครจะโดนใครก่อน อ้าวครับ แรมบ๊องนี่ก็ หลากหลายเหมือนกัน คู่นี้ลำหักลำโค่นนี่ผมว่าพอๆวัดเลยครับ ว่าไปแล้วก็น่าจะเป็นประเภทมวยถูกคู่สำหรับวัน แลกกันเนี่ยไม่รู้ใครจะโดนใครหล่น แต่ตอนนี้ก็ แรมบ๊องก็ได้นับก่อนแล้วครับประเดิม เมืองลาวจะต้องเอาคืน ไม่เอาคืนก็โดนไปเลย ได้นับเร็วก็เลย แรมบ๊องก็เลยแบบ คุมหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ได้นับเร็ว ให้ใกล้ๆ เตะเวิร์ดไป นี่เป็นรองคู่เอก โอ้ยแม่ดักศอกนี่ ศอกไม่โดนครับแม่ แรมบ๊องดักศอก เมืองลาวก็เข้ามาชุด หมดยกแรกครับ อ้าวมีถามอะไรนิดหน่อย